สวัสดีครับ อุ้มผางจังหวัดตาก มีสภาพแวดล้อมเป็นป่าไม้ภูเขาและสายน้ำ มีความร่มรื่นสวยงามเงียบสงบ และมีน้ำตกทีลอซูที่มีความสวยงามยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ควรที่จะต้องไปสัมผัสให้ได้สักครั้งในชีวิต และในวันนี้ผมจะมาแนะนำ สิบสาม ที่พักอุ้มผางสวยๆ พร้อมความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการ ให้คุณผู้ชมได้ใช้ประกอบการตัดสินใจในการไปเลือกใช้บริการกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับ ที่พักที่แรกชื่ออุ้มผางบุรีรีสอร์ทนะครับ ที่พักสวยบรรยากาศดีติดริมน้ำ ห้องพักดีพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก มีแบบห้องพักและบ้านเป็นหลังๆ พื้นที่กว้างจอดรถสะดวก ราคาที่พักประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง อาหารจัดเต็ม ห้องพักสบายสะอาด ใดๆ คือบริการดีมากดีเกิน คุ้มมาก ต้องมาครับ ซื้อแพ็กเกจล่องแพไปน้ำตกทีลอซูคือดีมาก ต้องมาครับ ความคิดเห็นที่สอง ประทับใจซื้อเป็นแพ็กเกจทัวร์เที่ยวน้ำตกทีลอซู รวมทุกอย่างอาหารอร่อยมาก อร่อยทุกมื้อ เจ้าของรีสอร์ทน่ารักเป็นกันเองมากๆ ห้องอาจจะเก่าหน่อยแต่เราไม่ซีเรียสมาเที่ยวธรรมชาติ มีแอร์ให้นอนมีน้ำอุ่นให้อาบแค่นี้ก็พอแล้ว แนะนำเลย ความคิดเห็นที่สาม ให้บริการครบวงจร มีมิตรภาพดีมากๆ เหมือนพี่น้อง บรรยากาศร่มเย็นสดชื่น พนักงานทุกคนมีใจบริการดีมาก ตั้งแต่ล่องเรือ ชมน้ำตกทีลอซูไปชมทะเลหมอกและอื่นๆ แนะนำรีสอร์ทนี้ ที่พักต่อมาชื่อคำสิงโฮมสเตย์นะครับ ที่พักสไตล์โฮมสเตย์บริการดีได้มาตรฐาน เป็นกันเองห้องพักดีอาหารอร่อย พร้อมกิจกรรมต่างๆ ทั้งพายเรือยางล่องน้ำชมธรรมชาติไปชมน้ำตกทีลอซูและอื่นๆ ราคาที่พักประมาณ สามร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ใครจะมาเที่ยวเดินป่าน้ำตกปิตุโกร แนะนำเลยดูแลดีมาก อาหารอร่อยใช้ได้และเติมได้ไม่อั้น ความคิดเห็นที่สอง ที่พักและห้องน้ำสะอาดมากครับ อาหารอร่อยเติมได้ด้วยครับ ป้าเป้าใจดีมากๆครับ มีโอกาสจะไปพักอีกแน่นอน ความคิดเห็นที่สาม โฮมสเตย์นี้ดีงามมากมาย ที่ว่าดีแล้วการบริการของเจ้าของลูกหลานดีงามมาก สนิทเหมือนรู้จักกันมาสิบปี คราวหน้าถ้ามาก็จะมาพักที่นี่อีก บริการดุจญาติมิตรจริงๆที่พักต่อมาชื่อ My Home ห้องพักอุ้มผางนะครับ ที่พักดีที่จอดรถมีหลังคาให้ อยู่ริมถนนหาไม่ยาก ห้องพักสะอาดพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ราคาที่พักประมาณ หกร้อย บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ห้องดีเยี่ยมสถานที่ดี ตำแหน่งดีเดินออกมาหาร้านอาหารของกิน รวมถึงถนนคนเดินใกล้ๆ มีอุปกรณ์ครบ รวมถึงไดร์เป่าผม สะดวกมาก ห้องสะอาด ด้านหน้ามีมุมกาแฟน้ำร้อนไมโครเวฟ ของกินเล่นเล็กๆน้อยๆปาท่องโก๋ตอนเช้าก็มี ความคิดเห็นที่สอง ห้องพักสะอาดใกล้แหล่งชุมชน สิ่งอำนวยความสะดวกครบเลย ความคิดเห็นที่สาม สะอาดเครื่องนอนสะอาด สถานที่สะอาดบริการเป็นกันเองครับที่พักต่อมาชื่อบ้านทัชชานะครับ ที่พักอยู่ในซอยเล็กน้อยเดินออกมาปากซอยเล็กน้อยก็มีเซเว่น ที่พักเป็นอาคารสองชั้นสีส้มสะดุดตา ห้องพักสะอาดเรียบง่ายสบายสบาย ราคาที่พักประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง อบอุ่นสบาย เจ้าของเป็นอาจารย์ใจดีมากๆครับ ประทับใจที่สุด ห้องพักสะอาดมีอาหารเช้าบริการขนมปังกาแฟพอได้อิ่มท้องมีโอกาสจะแวะไปพักอีกนะครับ ความคิดเห็นที่สอง ห้องพักสะอาดอยู่ใจกลางตัวเมือง ใกล้เซเว่นมีตลาดเช้า มีห้องพักเตียงคู่ ไม่มีอาหารเช้าแต่มีมุมกาแฟขนมปังให้ด้วย ความคิดเห็นที่สาม ห้องกว้างแอร์เงียบเย็น ห้องน้ำกว้างน้ำอุ่นน้ำแรงอาบมัน คุณป้าคุณลุงบริการดีแนะนำดี ผมนอนเตียงคู่ หกร้อยห้าสิบ บาท ราคาคุ้มค่า ไม่มีอาหารเช้ามีแต่กาแฟโอวัลติน มีโอกาสจะกลับมาพักอีกนะครับที่พักต่อมาชื่ออุ้มผางเฮาส์นะครับ ที่พักเล็กๆ มีบ้านพักเป็นเรือนไม้หลังเดี่ยวสำหรับแขกสองท่าน เรือนแฝดสำหรับหมู่คณะ บรรยากาศสบายๆ อบอุ่นเป็นกันเอง เหมือนมาพักบ้านญาติ ราคาที่พักประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ห้องสะอาดมากครับ ห้องใหญ่สบาย ห้องอาบน้ำมีน้ำอุ่น อาบน้ำสบาย มีแอร์นะ แต่ไม่ได้เปิดหนาวมากอยู่แล้ว ความคิดเห็นที่สองห้องดีมาก มีแอร์ มีพัดลมด้วย อากาศหนาวมากไม่ต้องพึ่งแอร์เลย บรรยากาศดีเจ้าของบริการดี เป็นมิตร น่ารักมากๆเลย ความคิดเห็นที่สาม โฮมสเตย์น่ารัก ดูแลดุจญาติมิตร ราคาประหยัดอยู่ในตัวเมือง เดินไปมาหาของกินสะดวกสะอาดคุ้มค่าในราคาโฮมสเตย์ ที่พักต่อมาชื่อเวลารีสอร์ทอุ้มผางนะครับ ที่พักริมน้ำวิวสวยบรรยากาศดีมาก สามารถนั่งชิลชมวิวที่ระเบียงห้องได้ ที่พักเป็นหลังๆสไตล์ลอฟต์ตกแต่งเรียบง่ายพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ราคาที่พักประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาทจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ห้องพักสะอาดตกแต่งเรียบง่ายสวยงามเครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ดีเงียบสงบที่พักจัดหาไกด์นำเที่ยวทีลอซูที่ดีให้โดยรวมดีมาก ครั้งหน้าคงมาพักอีกครับ ความคิดเห็นที่สอง ที่พักดีเจ้าของบริการดีประทับใจมากๆ ช่วงที่มาตอนเช้าพักผ่อนหมอกจะลงหนามาก บรรยากาศดีสุดๆ ไว้มีโอกาสจะเข้าไปใช้บริการอีก ความคิดเห็นที่สาม ที่พักเล็กๆแต่ห้องสบายสงบอยู่ริมคลองบรรยากาศดีมากครับ ที่พักต่อมาชื่อทีลอซูริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนะครับ ที่พักร่มรื่นเป็นธรรมชาติ สวนสวยบรรยากาศดีมาก มีบ้านพักเป็นหลังๆ เหมาะกับการพักผ่อนห้องพักเรียบง่ายกว้างสะอาด ราคาที่พักประมาณ หกร้อยถึงห้าพัน บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งห้องพักใหม่สะอาดบริการดี อาหารอร่อยน้ำตกสวยมากอยากไปซ้ำ เดินทางยากไปนิดนึงแต่คุ้มค่ามาก ความคิดเห็นที่สองเจ้าของรีสอร์ทดูแลดีมาก ที่พักสวยบรรยากาศดีมาก มีต้นสนมีไฟสวยๆให้ความรู้สึกโรแมนติกมาก อาหารอร่อยทุกอย่างมี refill เติมได้ มีลำห้วยอยู่ด้านหลังที่พัก ถ้ามีโอกาสได้มาอีกครั้งก็จะมาพักที่นี่แน่นอน ความคิดเห็นที่สามประทับใจมากๆ บริการดีแนะนำดี ที่พักสะอาดร่มรื่นปลอดภัยที่สำคัญอาหารอร่อยมากๆทุกมื้อเลย ไม่อิ่มเติมได้พนักงานน่ารักทุกคน ที่พักต่อมาชื่ออุ้มผางแคมปิ้งทัวร์นะครับ ที่พักเรียบง่ายบรรยากาศดีริมแม่น้ำใกล้จุดล่องแพยาง ห้องพักสะอาดไม่หรูหราแต่อยู่สบาย เหมาะกับการพักผ่อน ราคาที่พักประมาณ หกร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งใครจะไปล่องแก่งชมน้ำตกแนะนำที่นี่เลยครับ บริการดีมากครับ อาหารอร่อยมาก มีไกด์ดูแลดีตลอดทุกเส้นทาง คุณลุงสมานใจดีเป็นกันเองมากๆเลยครับ ความคิดเห็นที่สองที่พักเป็นบ้านไม้ที่สะอาดพอสมควร สามารถลงแพยางได้จากด้านหลังที่พักเลย อาหารพื้นบ้านอร่อยบริการดีเป็นกันเอง มีโปรแกรมพาไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูดูทะเลหมอกและแวะเที่ยวร้านโอท็อปด้วย ความคิดเห็นที่สามใครจะมาทีลอซูแนะนำอุ้มผางแคมปิ้งทัวร์คุณลุงสมานใจดี ดูแลดีมากๆ เที่ยวสนุกกินอิ่มทุกมื้อที่สำคัญอร่อยมากด้วยนะ ที่พักต่อมาชื่อภูดอยแคมป์ไซต์แอนด์รีสอร์ทนะครับ ที่พักมีทั้งแบบอาคารเล็กๆสองชั้นและบ้านพักเป็นหลังๆ ที่พักอยู่ในเขตเมืองอยู่ใกล้ถนนคนเดินอุ้มผาง ใกล้ตลาดสดเทศบาลอุ้มผางหาของกินสะดวกนะครับ ราคาที่พักประมาณ สี่ร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งที่พักราคามิตรภาพ สะอาดบริการดี น้องๆพายเรือน่ารักทุกคนพายเรือดีอัธยาศัยดีน้องไกด์บริการดีคอยช่วยถ่ายรูปให้ตลอด อาหารอร่อยมากเติมได้ไม่อั้น ทางรีสอร์ทจะคอยถามว่าจะเพิ่มอาหารอะไรอีกหรือเปล่า ประทับใจจริงๆ ความคิดเห็นที่สองเจ้าของอัธยาศัยดีบริการดีมากที่พักใช้ได้ บริการครบวงจรไปพักที่นี่จบทุกกระบวนการราคาไม่แพง ความคิดเห็นที่สามพักที่นี่พนักงานบริการดีมากๆ ดูแลเด็กเล็กและคนชราให้เป็นอย่างดี คนพายเรืออย่างมีมุกสนุกสนานให้เราได้ยิ้มตลอดทาง ถ้าได้มาลองพักที่นี่นะ รับรองจะติดใจ ที่พักต่อมาชื่อตูกะสูคอตเทจนะครับ ที่พักอยู่ริมเชิงเขาวิวสวยบรรยากาศดี พื้นที่กว้างขวางบ้านพักเป็นหลังๆมีให้เลือกหลายแบบทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ มีบริการเสริมในแพ็กเกจทั้งล่องเรือชมน้ำตกทีลอซูชมแสงเช้าดอยหัวหมด ลองโทรสอบถามเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมกันดูได้นะครับ ราคาที่พักประมาณ หกร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งทริปนี้บอกเลยว่าสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือที่พักนี่แหละ ดีทุกอย่างห้องพักสะอาดเครื่องนอนสะอาด อาหารดีงามมากทั้งเช้าและเย็น เติมไม่อั้นกินจนจุก และที่ประทับใจเป็นพิเศษก็คือเจ้าของรีสอร์ทดูแลดีมาก คุยสนุกมาก ถ้ามีโอกาสกลับไปจะไปพักที่นี่แน่นอนความคิดเห็นที่สอง ห้องพักสะอาดดีมาก ใหญ่พักสบาย บริการดี สถานที่ดี ความคิดเห็นที่สาม ที่พักอยู่ในอ้อมกอดของแมกไม้ใบหญ้าร่มรื่นสะอาดบรรยากาศเงียบสงบเหมาะสำหรับพักผ่อน ห้องพักกว้างมีทีวีตู้เย็นน้ำอุ่น ห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้ง พี่ยุ้ยเจ้าของใจดีมาบริการให้ข้อมูลดูแลพูดคุยกับลูกค้าทุกท่าน ประทับใจจนมาทุกปี พิเศษสำหรับผู้รักการถ่ายภาพ มีมุมภาพสวยๆมากมายในอุ้มผางจัดแสดงด้วย ที่พักต่อมาชื่อดอกเสี้ยวทัวร์แอนด์รีสอร์ทนะครับ ที่พักเป็นหลังๆเป็นเรือนไม้เป็นส่วนตัว ห้องพักสะอาดเรียบง่าย มีแพ็กเกจทัวร์นำเที่ยวแคมปิ้งพร้อมอาหาร ราคาที่พักประมาณ สี่ร้อย บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง บริการดี ห้องพักดี อาหารดี ราคาไม่แพงเจ้าของก็ใจดีครับ น้องๆไกด์ดีมากครับ จัดให้ได้ทุกอย่าง เห็นน้องๆทำงานแล้วก็เหนื่อยแทน แต่น้องๆไม่บ่นไม่มีสีหน้าไม่พอใจให้เห็น ยิ้มแย้มตลอดแนะนำครับ ความคิดเห็นที่สอง ประทับใจการบริการที่ take care ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี มีโอกาสจะกลับมาพักอีกแน่นอน ความคิดเห็นที่สาม กินอิ่มนอนหลับอาหารไม่อั้น ตอนเช้าที่พักวิวสวย พนักงานทุกคนน่ารักไกด์น้องๆ take care ดี คุยเก่งไว้มาใหม่นะ ที่พักต่อมาชื่อแม่กรองรีสอร์ทอุ้มผางนะครับ ที่พักริมน้ำบรรยากาศดีพื้นที่กว้าง เรือนพักมีทั้งเรือนแถวและมีบ้านพักเป็นหลังๆ ห้องพักตกแต่งเรียบง่ายสะอาดสะอ้าน ราคาที่พักประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง การบริการดีเยี่ยมเป็นกันเอง สะดวกสบาย ห้องพักสะอาดให้ห้าดาวเลย ความคิดเห็นที่สอง มาครั้งที่สองแล้วเจ้าของเป็นคนพื้นที่ขาดเหลืออะไรก็บอกแกได้ บริการดีครับ ความคิดเห็นที่สาม บริการดี ที่พักสะอาด ธรรมชาติดีต้นไม้เยอะ บรรยากาศดีจ้า ที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันชื่อว่าเสียงซึงรีสอร์ทนะครับ ที่พักสวยร่มรื่นเป็นธรรมชาติอยู่ริมแม่น้ำติดสะพานข้ามคลองอุ้มผาง มีแพ็กเกจทัวร์พร้อมอาหารและที่พัก ที่พักเป็นบ้านเป็นหลังๆ มีทั้งหลังใหญ่สำหรับหมู่คณะและบ้านพักหลังเล็ก ราคาที่พักประมาณ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งจองทริปทัวร์ท้องถิ่น สามวันสองคืนกับเสียงซึงแบบจอยทริปประทับใจมากที่พักธรรมชาติ ไม่มีแอร์แต่มีเครื่องทำน้ำอุ่น เย็นสบายได้ยินเสียงลำธารไหลกล่อมนอน อาหารที่รีสอร์ทก็อร่อย ผักผลไม้สดมากที่บ้านชอบที่นี่กันทุกคน เพราะเจ้าของรีสอร์ทลงมาดูแลผู้เข้าพักเอง เป็นกันเองอบอุ่นมาก ความคิดเห็นที่สอง อาหารอร่อยใช้ผักปลูกเองปลอดสาร บริการเป็นกันเอง มีการเล่าเรื่องราวของชุมชนและวิถีชีวิตและเรื่องราวของอาหารพื้นเมืองที่นำมาเสิร์ฟในมื้อเย็น บรรยากาศเหมือนมาบ้านญาติในชนบท สบายผ่อนคลายทุกครั้งที่ได้มา ความคิดเห็นที่สาม อาหารพื้นบ้านอร่อย รสชาติดีที่พักสบายสบาย เหมาะกับผู้ที่ต้องการพักผ่อน มีลำธารให้เล่นน้ำได้ด้วยนะ แต่น้ำเย็นมากๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบสาม ที่พักอุ้มผางที่เรานำมาแนะนำกันนะครับ นอกจากที่พักทั้ง สิบสาม แห่งนี้ก็ยังมีที่พักราคาประหยัดและน่าใช้บริการอีกมากมายหลายแห่งเลยนะครับ สามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณของคุณผู้ชมได้เลย หากว่าท่านใดเคยไปใช้บริการที่พักแห่งอื่นๆที่อุ้มผาง และต้องการแชร์หรือแนะนำเพิ่มเติม ก็สามารถโพสต์เอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ